7 วิธีง่ายๆ เพื่อช่วยหลีกเลี่ยงและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ ดื่มไม่ขับ ขับไม่เร็ว คาดเข็มขัดนิรภัย โทรไม่ขับ เคารพกฎจราจร พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสอบสภาพรถก่อนการเดินทาง เมาแล้วขับ ถูกจับแน่ ด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน